ภายในครึ่งแรกของ Stranger Things Final Season มันก็ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวต่างๆมากมายครับ เป็นคำตอบของคำถามต่างๆ ย้อนกลับไปตั้งแต่ซีซั่นแรกเลย ในวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปวิเคราะห์เรื่องต่างๆกัน พร้อมกับความรู้สึกหลังดูด้วย เพราะฉะนั้นคลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของ Stranger Things Season 5 นะครับ แนะนำให้ไปดูก่อน แล้วค่อยมาวิเคราะห์ไปพร้อมกัน ก่อนอื่นเลย ความรู้สึกหลังจากที่ได้ดู สิ่งที่ผมรู้สึกหลังจากได้เห็นการกลับมา การผจญภัยของแก๊งเพื่อนพวกนี้ อย่างแรกครับยืนยัน เด็กที่ผมเคยดู เคยเชียร์พวกเขาโตหมดแล้ว บางคนตัวโคตรสูง มันเลยทำให้ผมตระหนักได้จริงๆครับว่า คนเหล่านี้ไม่ใช่เด็กๆอีกต่อไปแล้ว มันเลยทำให้ผมเลือกที่จะ treat สิ่งที่พวกเขาทำคิดเหมือนกับการกระทำของผู้ใหญ่คนหนึ่งแม้จริงๆในเรื่องกลุ่มเพื่อนทั้งหมดเนี่ยจะอายุประมาณ 15-16 ปีก็ตามนะครับ ซึ่งจุดนี้มันก็ตอกย้ำเรื่องการเว้นช่วงที่มันนานมากๆของตัวซีรีส์ครับ เราเห็นแล้วว่ามันมีผลจริงๆ นักแสดงโตกันหมดแล้ว อีกทั้งในเรื่องของอารมณ์ด้วย ผมชอบสิ่งที่พี่จีนวิลไฟเดอร์พูดไปมากๆ บอกว่าพวกเราออกมาจากโลกของ Stranger Things มานานถึง 3-4 ปีแล้วครับ มันเลยคงจะไม่แปลกนัก ถ้าอารมณ์ความรู้สึกที่เรามี ทุกอย่างมันจะขาดช่วงครับ ช่วงแรกที่ได้ดูซีซั่น5บอกเลยต่อไม่ติดเหมือนกัน ต้องประมาณตอนที่2นะถึงจะต่อติด พอจะอินขึ้นมาบ้าง กลับมาเอาใจช่วยพวกตัวละครพวกเพื่อนของเราอีกครั้งหนึ่ง เพราะงั้นเมื่อเห็นตอนจบ ต้องขอบอกเลย Netflix คุณโหดเหี้ยมมากๆ ที่จงใจจบครึ่งแรกไว้สักค้างเติ่งขนาดนั้น อารมณ์เหมือนคุณนั่งรถไฟเหาะครับ ที่คุณถึงยอดและเตรียมกรี๊ดและแต่ Netflix บอกยังก่อน เลยต้องรอค้างอยู่บนนั้นจนกว่าจะถึงปลายเดือนธันวาไม่ทราบว่าพวกท่านได้อะไรจากความทรมานของพวกเราตรงนี้ แน่ละช่วงคริสต์มาสมันอาจจะช่วยเรื่อง airtime ได้ค่อนข้างเยอะ และถึงแม้ในแง่เนื้อเรื่องการดำเนินเรื่องพล็อตมันอาจจะไม่ได้เสียหายขนาดนั้น แต่ผมว่าในแง่ของความอินนี่สิครับ ที่มันอาจจะทำให้อารมณ์ที่การเว้นช่วงถึง1เดือนเนี่ย ผมว่าอารมณ์ของคนดูมันอาจจะไม่ continue ได้ แต่ก็ช่วยไม่ได้ครับสุดท้ายเราก็ดูอยู่ดี ถัดไปครับเดี๋ยวเรามา recap ครึ่งแรกของซีซั่น5กันสักหน่อยว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ในตอนแรก The Claw ตอนนี้จะเปิดด้วยการย้อนกลับไปให้เราเห็นครับว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงที่วิลเขาหลุดเข้าไปใน The Upside Down คาดว่าในช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงเดียวกับที่กลุ่มเพื่อนจอยส์ได้ขอให้เอเลเว่นตามหาตัววิลจาก Mindscape ครับหรือ The Void ที่มันได้ทำให้เราเห็นว่าตัววิลเขาหลบอยู่ภายในปราสาทของเล่นในตอนนั้นครับหลังจากที่ขาดการติดต่อกับวิลไปวิลเขาก็ได้โดนเดโมกอร์กอนเจอตัวครับและไล่ล่ากันอยู่สักพักหนึ่งเลยซึ่งแม้วิลจะทำได้ดีมากๆสำหรับเด็กคนหนึ่งแต่ก็โชคร้ายครับที่มันไม่พอทำให้สุดท้ายวิลเขาก็ถูกจับตัวไปโดนเจ้าเดโมกอร์กอนลากไปโรงเรียนซึ่งที่นั่นเราจะเห็นว่าเวกนา มันได้รอวิลอยู่ครับก่อนที่มันจะใส่อะไรบางอย่างเข้าไปภายในร่างของวิลหลังจากนั้นตัวเรื่องถึงจะตัดกลับมาปัจจุบันครับทำให้เราเห็นว่าหลังจากตอนจบของซีซั่น4ตัวเรื่องได้ time skip มาครับมากถึง1ปีถ้าให้ตรงก็18เดือนหลังจากที่ประตูมิติ The Upside Down เชื่อมต่อกับฮอว์กินส์ในตอนนั้นเราเห็นว่าเมืองเมืองนี้ได้กลายเป็นเหมือนกับ Area 51 ครับที่มีการป้องกันแน่นหนาห้ามไม่ให้มีคนเข้าหรือออกไปทำให้คนที่เหลือภายในเมืองต้องใช้ชีวิตกันตามเดิมในช่วงแรกนี้เราจะได้เห็นสถานะปัจจุบันของตัวละครต่างๆครับได้เห็นว่าครอบครัวบายเยอร์พวกเขาได้มาอาศัยอยู่กับพวกวิลเลอร์ครับครอบครัวของไมค์และแนนซี่สืบเนื่องจากที่เดิมทีแล้วพวกเขาก็ย้ายบ้านไปแล้วนะครับเราได้เห็นว่าโรบินกับสตีฟเนี่ยทั้งสองทำงานอยู่ที่สถานีวิทยุครับความรักของโรบินกับวิกกี้ยังเป็นไปได้ด้วยดีส่วนสตีฟเขาก็ยังคงเป็น sad boy ครับยิ่งโจนาธานแฟนของแนนซี่กลับมาด้วยแล้วยิ่งทำตัวไม่ถูกซึ่งในช่วงนี้โรบินจะเป็นคนเล่าให้เราฟังนะครับว่าตลอด1ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมีพวกทหารเข้ามาชาวเมืองถูกจับตรวจสุขภาพและรอยแยกที่เกิดขึ้นครับที่เราเห็นว่าพวกทหารได้นำแผ่นเหล็กมากรุปิดไว้พร้อมกับตั้งค่ายขึ้นมาณใจกลางที่ประตูมิติทั้ง4มันบรรจบกันส่วนดัสตินเขาคือหนึ่งในตัวละครที่เปลี่ยนแปลงเยอะมากๆครับเห็นได้ว่าการจากไปของเอ็ดดี้มันสร้างบาดแผลที่ใหญ่มากๆไว้ให้เขาทำให้ดัสตินมักไปมีเรื่องกับนักเรียนคนอื่นครับที่ยังคงมองว่าเอ็ดดี้เป็นฆาตกรส่วนเอเลเว่นกับฮอปเปอร์เราได้เห็นว่าเอเลเว่นเนี่ยตัวเธอต้องฝึกฝนการใช้พลังจิตของตัวเองอย่างหนักครับแบกภาระที่ตัวเองเป็นคนเดียวที่พอจะต่อกรกับเวกนาได้ขณะที่ฮอปเปอร์เนี่ยก็ต้องคอยดูแลเธออย่างเข้มงวดครับห้ามไม่ให้เธอออกไปด้านนอกไปเจอเพื่อนๆเพื่อหลบหนีจากการตามล่าของพวกทหาร พูดถึงพวกทหารเราจะเห็นด้วยครับว่านอกจากใจกลางของฮอว์กินส์แล้วเจาะจงคือแถบหอสมุดนะครับเราจะเห็นว่านอกจากฮอว์กินส์แล้วพวกเขาก็ยังเข้ามาตั้งค่ายที่ The Upside Down ด้วยเช่นกันครับซึ่งที่นั่นจะนำโดยดร.เคตัวละครสำคัญตัวใหม่ครับนำแสดงโดยซาร่าคอนเนอร์หรือลินดาแฮมิลตันเป็นพลตรีครับที่ยศสูงกว่าแจ็คซูลิแวนทหารที่พยายามจับตัวเอเลเว่นในซีซั่นที่แล้วโดยตัวดร.เคเนี่ยเธอเป็นหัวหน้าฝ่ายวิจัยครับที่ได้จับสิ่งต่างๆใน The Upside Down มาทดลองพร้อมกับเชื่อด้วยว่าเอเลเว่นเธอเป็นกุญแจสำคัญในเรื่องนี้นอกจากนั้นเรื่องที่ดูเหมือนจะไม่สำคัญแต่ได้สำคัญที่สุดคือการที่ฮอลลี่น้องสาวของไมค์เธอเห็นเพื่อนในจินตนาการครับที่เธอเรียกเขาว่าคุณวสิทธิ์เป็นชื่อที่มาจากหนังสือเล่มโปรดของเธอครับ A Wrinkle in Time โดยในหนังสือเล่มนั้นคุณวสิทธิ์มันจะเป็นสิ่งมีชีวิตชั้นสูงนะครับที่สามารถเดินทางข้ามมิติได้พร้อมกับมีความสามารถในการแปลงกายเปลี่ยนรูปแต่ส่วนมากแล้วมันจะอยู่ในรูปของผู้หญิงเป็นมิสวสิทธิ์ พล็อตหลักๆของตอนนี้คือการที่กลุ่มเพื่อน พวกเขามีเป้าหมายในการตามล่าตัวเวกนาครับ โดยการให้ฮอปเปอร์เนี่ยแอบเข้าไปใน The Upside Down พร้อมกับพวกทหาร แล้วจึงค่อยจับสัญญาณของเขาจากด้านนอก เพื่อตามหาว่าเวกนาซ่อนตัวอยู่ที่ไหน ซึ่งในช่วงที่พวกเขาได้เข้าใกล้กับ Hive Mind เผื่อลืมกันไปแล้ว สิ่งมีชีวิตทุกอย่างใน The Upside Down เชื่อมต่อกันอยู่เป็น Hive Mind นะครับ ซึ่งในตอนที่พวกเขาเข้าใกล้กับจุดศูนย์กลางของจิตรวมนี้ มันก็ได้ทำให้การเชื่อมต่อระหว่างวิล เวกนาและ Hive Mind เกิดขึ้นอีกครั้งครับทำให้เขาทราบว่าเวกนาเนี่ยมีใครเป็นเป้าหมาย พร้อมกับทำอะไรอยู่ เหตุการณ์สุดท้ายที่เกิดขึ้นในตอนนี้ คือการที่ตัววิลเขาได้เข้าไปอยู่ในจิตของเวกนาครับที่ณตอนนั้นกำลังอยู่ในสายตาของเดโมกอร์กอนครับทำให้วิลทราบว่าฮอลลี่น้องสาวของไมค์เธอคือเป้าหมายรายต่อไปของเวกนา นำเรามาสู่ตอนที่ 2 ครับ ในตอนนี้เราเห็นว่าเดโมกอร์กอนตัวหนึ่งมันบุกมายังบ้านของพวกวีลเลอร์ครับและพยายามจับตัวฮอลลี่ไป โชคดีที่ตัวเธอสามารถหนีรอดไปได้ซ่อนตัวพร้อมกับแม่ แต่ก็โชคร้ายที่แค่นั้นมันไม่พอทำให้ผลสุดท้ายของการปะทะนี้ มันจบตรงที่พ่อแม่ของไมค์และแนนซี่บาดเจ็บสาหัสครับ และเจ้าเดโมกอร์กอนสามารถพาตัวฮอลลี่ไปได้สำเร็จ แต่โชคยังดีสำหรับพวกเขาที่แนนซี่กับเอเลเว่นมาถึงค่อนข้างเร็วครับทำให้เอเลเว่นสามารถตามเดโมกอร์กอนไปได้ พร้อมกับนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล เรื่องน่าสนใจในตอนที่ 2 นี้อยู่ภายใน The Upside Down ครับที่เอเลเว่นเธอได้ไปเจอกับฮอปเปอร์ก่อนจะพาไปเจอกำแพงเนื้อปริศนาขนาดใหญ่มากๆ ในตอนแรกทั้งสองพยายามหาทางเข้าไปนะครับ เพราะเชื่อว่าเดโมกอร์กอนพาฮอลลี่ทะลุผ่านกำแพงเนื้อนี้ไป แต่ก็ไม่สำเร็จนะครับ โดยในตอนหลังเราจะทราบจากดัสตินนะครับว่ากำแพงเนื้อขนาดใหญ่นี้ มันได้ล้อม The Upside Down ไว้อยู่ครับ โดยมีห้องแลบฮอว์กินส์เป็นศูนย์กลาง อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญมากๆภายในตอนนี้ มันคือตัวตนที่แท้จริงของคุณวสิทธิ์ครับ เพื่อนในจินตนาการที่ฮอลลี่เห็น ไมค์กับแนนซี่ทราบข้อมูลจากแม่ตัวเองทำให้ทั้งสองทราบว่าชื่อจริงของคุณวสิทธิ์คือเฮนรี่ ขณะที่พวกวิลกับโรบินก็สามารถปะติดปะต่อเรื่องจากสายตาเหยื่อได้เช่นเดียวกันทำให้ทั้งหมดทราบว่าคุณวสิทธิ์คือเฮนรี่คริลหรือเวกนานั่นเอง พร้อมยังตระหนักได้อีกเช่นเดียวกันว่าฮอลลี่เธอจะไม่ใช่เหยื่อคนสุดท้ายของมันครับ โดยในตอนท้ายของตอนที่ 2 นี้เราจะเห็นว่าเวกนาได้พาจิตของฮอลลี่ไปยังบ้านตัวเองในความทรงจำครับ เพื่อหลอกไม่ให้เธอทราบถึงความจริง ในตอนที่ 3 เราได้ทราบเหตุการณ์ต่อจากที่พวกเอเลเว่นและฮอปเปอร์มายัง The Upside Down ครับ ที่นี่เธอก็โดนตามล่าอีกเช่นเดียวกัน แต่ทหารก็ไม่สามารถต่อกรกับเอเลเว่นได้เลยครับ แม้จะพยายามใช้คลื่นเสียงที่สามารถป้องกันพลังของเอเลเว่นบางส่วนไว้ได้ เอเลเว่นกับฮอปเปอร์พวกเขาสามารถจับทหารคนหนึ่งไว้ได้ครับ ฮอปเปอร์จึงให้เอเลเว่นเข้าไปภายในจิตใจของทหารคนดังกล่าว หวังเค้นข้อมูลทำให้ทราบว่าภายในฐานที่ดร.เคอยู่มันได้ซ่อนอะไรบางอย่างเอาไว้ครับ เป็นสิ่งที่ถูกปกป้องด้วยคลื่นเสียงแบบเดียวกับที่พวกทหารใช้ นอกจากนั้นในตอนนี้เราเห็นว่าเวกนาเขาพยายามกันไม่ให้ฮอลลี่เธอเข้าไปภายในป่าด้านนอกบ้านครับด้วยการ spoil ฮอลลี่ด้วยสิ่งต่างๆที่เธอชอบ แต่สุดท้ายด้วยความเป็นเด็กช่างสงสัยนะครับในตอนที่ฮอลลี่ได้รับแผนที่ของป่ามา มันก็ทำให้เธอตัดสินใจลองออกไปสำรวจดูครับทำให้เธอได้พบกับแม็กซ์ เราเลยทราบว่าที่ตัวแม็กซ์ยังไม่ตื่น มันเป็นเพราะจิตของเธอโดนขังอยู่ภายในที่แห่งนี้ครับ เป็นเหมือนกับคุกภายในจิตใจ เหตุการณ์สุดท้ายภายในตอนนี้ คือการหาทางช่วยเหยื่อรายต่อไปจากเวกนาครับวิลได้ทราบว่าเหยื่อรายต่อไปของมัน คือเด็กคนหนึ่งครับชื่อเดเร็กเทิร์นโบทำให้พวกเขาวางแผนพาตัวเดเร็กไปที่ปลอดภัย พร้อมกับหาทางติดเครื่องติดตามไว้ที่ตัวเดโมกอร์กอนด้วย คิดว่าพอแผนลักพาตัวเด็กไปของเวกนามันล้มเหลว เดโมกอร์กอนจะกลับไปยังที่ที่เวกนาอยู่ครับ แต่ทว่าพวกเขาก็คิดผิดนะครับ เดโมกอร์กอนตัวนั้นไม่ยอมแพ้ง่ายๆมารีบมุ่งหน้าไปยังที่ที่เดเร็กถูกซ่อนตัวไว้ แล้วก็ตอนสุดท้ายของซีซั่น5ครึ่งแรกครับ พ่อมด ในตอนนี้เราเห็นว่าจอยส์เธอพยายามต่อสู้กับเดโมกอร์กอนตัวนั้นครับ พร้อมๆกับได้เห็นว่าวิลเชื่อมต่อกับเดโมกอร์กอนตัวนั้นอยู่ อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มันไม่ได้โจมตีจอยส์ก่อนที่ไม่นานเดโมกอร์กอนตัวนั้นจะโดนพวกสตีฟที่รีบตามมาจัดการ ชนเข้าไปอย่างจังครับทว่าแค่นั้นมันก็ทำอะไรเดโมกอร์กอนไม่ได้เลย มันสามารถเปิดประตูมิติหนีไปได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่เดโมกอร์กอนหนีไป มันก็เหมือนจะทำให้แผนการติดเครื่องติดตามของพวกเขาสำเร็จแบบงงๆครับทำให้พวกสตีฟตัดสินใจเข้าไปใน The Upside Down เช่นเดียวกันทว่าที่ฟากนั้นพวกสตีฟพวกเขาก็ได้ขับรถเข้าไปชนกับกำแพงเนื้อขนาดใหญ่นั้นครับ บีบให้พวกเขาต้องหาทางอื่น แต่มันก็ทำให้เราทราบจากดัสตินอย่างที่ผมบอกไป ว่ากำแพงนี้ไม่ได้ล้อมรอบ The Upside Down เอาไว้อยู่ โดยที่มีแลบฮอว์กินส์อยู่ใจกลาง ขณะเดียวกันครับนิมิตของวิลมันก็ทำให้เราได้เห็นจุดศูนย์กลางของ Hive Mind ครับ เป็นที่ที่เวกนาเนี่ยเก็บพวกเด็กๆเอาไว้รวมถึงฮอลลี่ด้วย ซึ่งในตอนนี้นะครับถ้ารวมฮอลลี่เข้าไปเวกนาก็สามารถจับเด็กไว้ได้ถึง 4 คนแล้ว ขณะเดียวกันที่ฟากของพวกดรเคพวกทหารก็สงสัยว่าการหายตัวไปของเด็กๆภายในฮอว์กินส์มันเป็นฝีมือของเอเลเว่นครับดรเคเธอจึงสั่งให้มีการพาตัวเด็กๆอายุตั้งแต่ 9-10 ปี มาอยู่ในที่เดียวกันครับหวังใช้พวกเขาล่อเอเลเว่นออกมา ซึ่งเมื่อกลุ่มเพื่อนทราบเรื่องนี้ พวกเขาจึงวางแผนไปนำตัวเด็กๆที่เป็นเป้าหมายเวกนาออกมาครับเพราะเชื่อว่าถ้าหากพวกเขาสามารถนำเด็กเหล่านั้นออกจากฮอว์กินส์ได้ พวกเขาก็จะปลอดภัย ซึ่งแผนการนี้ก็มีไอเดเร็กเป้าหมายก่อนหน้าของเวกนาเนี่ยเป็นตัวสำคัญครับที่พวกเขาจะส่งเดเร็กเข้าไปภายในค่ายทหาร เพื่อให้เขาถามพวกเด็กๆว่ามีใครเคยเจอคุณวัสิทธิ์ไหมส่วนที่ฝั่งของเอเลเว่นเธอกับฮอปเปอร์ทั้งสองอยากหาคำตอบครับว่าดรเคเนี่ยซ่อนอะไรไว้อยู่ทำให้ทั้งคู่ตัดสินใจบุกเข้าค่ายทหารภายใน The Upside Down มีการปะทะกับทหารอยู่บ้างรวมถึงดรเคด้วย แต่ทั้งคู่ก็สามารถผ่านมาได้ครับทำให้พวกเขาทราบว่าสิ่งที่ดรเคพยายามซ่อนไว้ก็คือกาลีครับหนึ่งในเด็กที่ถูกจับมาทดลองเช่นเดียวกับเอเลเว่นส่วนที่ฟากของฮอลลี่และแม็กซ์เราได้ทราบครับว่าหลังจากที่แม็กซ์เธอเสียชีวิตไปครู่หนึ่งจิตของเธอก็ได้เข้ามาติดอยู่ภายในจิตใจของเฮนรี่ครับที่มีความทรงจำและเหตุการณ์ต่างๆปนกันอยู่เธอเห็นโศกนาฏกรรมในห้องแลบฮอว์กินส์ภายในห้องสายรุ้งพร้อมกับชีวิตวัยเรียนของตัวเฮนรี่เองและภายในความทรงจำนั้นเรายังได้เห็นจอยส์ด้วยเช่นกันซึ่งเรื่องนี้มันก็ชวนให้เกิดเป็นทฤษฎีที่น่าสนใจครับเดี๋ยวเราไปดูกันในตอนหลัง แม็กซ์เธอพยายามหาทางออกจากที่แห่งนี้หลายต่อหลายครั้งครับผ่านเพลง Running Up That Hill ของเคทบุชเพลงโปรดของเธอ แต่มันก็ไม่เคยสำเร็จครับทำให้เธอโดนเฮนรี่ตามล่าภายในคุกจิตใจนี้ทว่าในตอนที่ตัวแม็กซ์เธอเข้ามาภายในซอกหิน เป็นเหมือนกับโพรงถ้ำที่อยู่บริเวณหน้าผานี้แม็กซ์ก็สังเกตเห็นว่าตัวเฮนรี่แสดงความกลัวออกมาอย่างเห็นได้ชัดครับ ตัวเขาไม่กล้าเข้ามาที่แห่งนี้ทำให้นับตั้งแต่นั้นตัวแม็กซ์เธอจึงใช้ที่นี่เป็นที่กบดาน นอกเรื่องครับผมชอบซีนที่เฮนรี่แสดงความกลัวออกมามากๆ จากสีหน้าผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีแค่ความกลัวอย่างเดียว แต่มันมีความเสียใจความเศร้าอยู่ ไม่แน่ตัวตนของเฮนรี่มันอาจจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังมากกว่าเป็นแค่ไอ้โรคจิตคนหนึ่งก็ได้นะครับ ต้องสู่ฮกเจมี่บาวเวอร์แสดงดีมากๆ อีกหนึ่งเรื่องที่อาจจะคาดไม่ถึงกัน หรือลืมกันไปแล้ว แต่จริงๆดันสำคัญมากๆ คือตัวตนของวิลครับ จากซีซั่นที่แล้วเราทราบกันแล้วว่าวิลเนี่ยเขาเป็นเกย์ไม่ได้ชอบผู้หญิงทำให้ตัวเขารู้สึกแปลกแยกครับทว่าในตอนที่เขามาเจอกับโรบินที่เป็นเกย์เหมือนกัน ชอบเพศเดียวกัน มันก็คงจะเป็นครั้งแรกครับที่ทำให้วิลเนี่ยสามารถคุยเปิดอกได้ เรื่องนี้มันจึงทำให้วิลเข้าใจตัวเองมากขึ้นครับ ผมชอบสิ่งที่โรบินบอกกับวิลมากๆ ว่าในตอนที่ตัวเองรู้คำตอบของเราอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องการให้คนอื่นมาชี้นำครับว่าเราจะเป็นอะไร กลับมาที่แผนการการช่วยเด็กๆครับ ในตอนแรกแผนการนี้ มันดำเนินไปได้ด้วยดีครับ แต่ไม่นานทั้งหมดก็โดนจับได้ครับทำให้ถูกควบคุมตัวทว่าเรื่องคาดไม่ถึงมันก็เกิดขึ้นครับ การที่ทหารพาเด็กๆมาอยู่ด้วยกัน มันเหมือนช่วยงานเวกนาและถึงแม้พวกกลุ่มเพื่อนจะสามารถช่วยไปได้บางส่วนแล้ว แต่มันก็ไม่พอ อย่าลืมไปว่าเดโมกอร์กอนสามารถเปิดประตูมิติได้ทุกที่ มันเลยทำให้เวกนาสามารถพาเด็กๆทั้งหมดไปได้ครับ พร้อมกับทำการบุกโจมตีค่ายทหาร ในตอนนี้การเชื่อมต่อระหว่าง Hive Mind และวิลก็กำเริบนะครับทำให้เขาสามารถสัมผัสความเจ็บปวดของพวกเดโมกอร์กอนได้ โดนเผาโดนกระสุนปืน แม้ร่างกายจะไม่เป็นไร แต่จิตใจเนี่ยช้ำจนไม่รู้จะช้ำยังไงแล้ว จนในตอนท้ายครับที่เวกนาปรากฏตัวออกมาอีกครั้ง จากช่วงนี้เราเห็นเลย เวกนานั้นทรงพลังมากๆครับ แค่เขาคนเดียวก็สามารถจัดการกับพวกทหารได้อย่างง่ายดายพร้อมกับบอกถึงเหตุผลที่ว่าทำไมเวกนาถึงเลือกวิลรวมถึงเด็กๆ มันเป็นเพราะพวกเขาอ่อนแอครับ ทั้งร่างกายและจิตใจ แตกสลายได้อย่างง่ายดายเช่นเดียวกับก่อรูปร่างให้ใหม่เช่นเดียวกัน ซึ่งหลังจากที่เวกนาได้พาเด็กๆไปสำเร็จ มันก็ได้ให้เดโมกอร์กอนจัดการพวกที่เหลือครับทว่าในตอนนั้นวิลเมื่อเขาไม่ถูกปิดกั้นจากจิตใจตัวเองอีกต่อไป เขาก็สามารถเข้าถึงพลังของ Hive Mind ได้ครับ และใช้มันจัดการกับเดโมกอร์กอน เหมือนกับที่เวกนาทำกับเหยื่อในซีซั่นที่แล้วทำให้เขาสามารถช่วยกลุ่มเพื่อนที่เหลือไว้ได้สำเร็จ แต่จากสีหน้าของวิลในตอนจบ ผมรู้สึกไม่น่าไว้วางใจแปลกๆ ทีนี้เรามาดูสิ่งที่มันชวนให้สงสัยกันหน่อยครับ อย่างแรกแน่นอนคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับวิลในครึ่งแรกของซีซั่น5 นี้ปฏิเสธไม่ได้ครับวิลเขาคือหนึ่งในตัวละครที่มี airtime เยอะมากๆ ถ้าไม่ใช่ที่สุดเลย แต่อย่างไรก็ตามในครึ่งแรกเราก็ยังไม่เห็นถึงคำตอบที่ว่าทำไมวิลเขาถึงสามารถใช้พลังได้ครับ เราทราบแค่ว่าตัววิลนั้นมีการเชื่อมต่อกับ Hive Mind มาตั้งแต่ที่เขาหลงเข้าไปใน The Upside Down แล้ว แล้วก็โดน Mind Flayer เนี่ยสิงร่าง ทว่านั่นมันก็ยังไม่ชัดครับว่าวิลเขาเข้าถึงพลังจิตได้ยังไง ลองย้อนกลับไปดูชื่อตอน Sorcerer ครับภายในปาร์ตี้นี้วิลเขามี role เป็นเหมือนกับนักเวทเป็นพ่อมดครับทว่าในตอนที่เล่นกันไมค์ได้บอกกับวิลว่าตัววิลเนี่ยเหมือนไม่เข้าใจใน role ของตัวเองครับทำให้เอาแต่พึ่งอาศัยสิ่งของนอกกายอย่างหนังสือเวทต่างๆทั้งที่จริงๆแล้วต้นตอของพลังทั้งหมดมันมาจากภายในตัวของวิลเองเรื่องนี้มัน parallel กับตัวตนของวิลครับที่เขาชอบไมค์และคิดว่าตัวไมค์จะไม่มีวันตอบรับความรู้สึกนั้นเหมือนวิลเขาให้คนอื่นเป็นผู้ตัดสินครับว่าตัวเขาจะเป็นอะไรแต่พอได้เจอกับโรบินมันก็ทำให้ตัววิลทราบว่าคำตอบที่ตัววิลต้องการมาโดยตลอดมันไม่ได้อยู่ที่ไมค์ครับแต่มันอยู่ภายในตัวของวิลเองนั่นแหละที่เมื่อเขาเข้าใจเรื่องนี้มันก็ทำให้วิลสามารถเข้าถึงพลังได้แต่ถึงจะขนาดนั้นแล้วมันก็ยังอธิบายว่าทำไมวิลเขามีพลังตั้งแต่แรกไม่ได้อยู่ดีซึ่งถ้าเราอยากทราบเรื่องนั้นเราอาจจะต้องไปอิงข้อมูลจาก Stranger Things The First Shadow ครับเป็นละครเวทีที่ถึงแม้มันจะไม่ canon แต่อีกหลายเรื่องต่อจากนี้ครับ The First Shadow มันจะเป็นตัวช่วยเรื่องข้อมูลหลักของเราเลย ต้นตอพลังของวิลนั้นมีความเป็นไปได้อย่างมากครับว่ามันอาจจะมาจากตัวเวกนาเองนั่นแหละ ภายใน The First Shadow มันได้มีการเปลี่ยน Background Story ของ Henry Kill เยอะมากๆครับหลักๆก็บอกไว้ว่าตัวเขาไม่ใช่เด็กโรคจิตตั้งแต่แรกและตอนที่ถูกเอเลเว่นจัดการตอนโตนั้นมันก็ไม่ใช่ครั้งแรกด้วยซ้ำครับที่เขาได้ไปเยือนกับ Dimension X สำหรับใครที่ไม่ทราบนะครับ Dimension X มันเป็นชื่อไว้เรียกมิติก่อนหน้าที่มันจะมี The Upside Down ขึ้นมาคือ The Upside Down มันเป็นมิติขั้วตรงข้ามกับ Hawkins ใช่ไหมครับถูกสร้างขึ้นมาตอนที่ Eleven ไปสัมผัสกับเดโมกอร์กอนแต่ Dimension X มันจะไม่เหมือนกับ Hawkins เลยครับตัวมันจะเป็นเหมือนกับพื้นที่เนินหินที่แทบจะไม่มีอะไรเลยอารมณ์เหมือนกับเป็นโลกในยุคโบราณมากๆก่อนที่จะมีสิ่งมีชีวิตด้วยซ้ำภายใน The First Shadow บอกกับเราว่าเฮนรี่เขาเข้าไปใน Dimension X มาตั้งแต่เด็กแล้วครับแล้วก็อยู่ที่นั่นนานถึง12ชั่วโมงและเมื่อกลับมามันก็ทำให้ร่างกายของเขาเปลี่ยนไปครับมีกรุ๊ปเลือดที่ไม่เคยมีอยู่บนโลกใบนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ไอชั่วเบรนเนอร์นำมาใช้ทดลองกับเด็กๆครับเพื่อเสริมพลังจิตของพวกเขาเหล่านั้นไม่แน่บางทีในตอนที่วิลถูกจับตัวไปใน The Upside Down มันก็มีความเป็นไปได้มากๆครับว่าตัววิลเนี่ยจะไปปนเปื้อนเลือดของเวกนาทำให้มันมี DNA ของเฮนรี่อยู่ภายในตัววิลเช่นเดียวกัน ซึ่งไม่แน่นะครับถ้าหากเรื่องนี้เป็นจริงมันก็อาจจะเกี่ยวเนื่องกับอีกทฤษฎีหนึ่งด้วยที่บอกไว้ว่าสาเหตุที่เวลาเอเลเว่นกาลีรวมถึงวิลใช้พลังจิตและมีเลือดกำเดาไหลออกมานั่นอาจจะไม่ใช่เลือดของพวกเขาครับแต่เป็นเลือดของเวกนาต่างหากที่มันผสมอยู่ภายในร่างกายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องดัฟเฟอร์พวกเขาก็เหมือนจะบอกกับเราไกลๆนะครับว่าพลังของวิลและเอเลเว่นเนี่ยมันไม่เหมือนกันสักทีเดียวเอเลเว่นมีพลังจิตอยู่แล้วขณะเดียวกันพลังของวิลมันจะเกี่ยวข้องกับ Hive Mind ทำให้นับตั้งแต่ที่เขาได้สัมผัสกับ Hive Mind มันจึงเป็นสาเหตุครับที่ทำให้วิลสามารถควบคุมสิ่งที่เชื่อมต่อกับ Hive Mind อย่างเดโมกอร์กอนได้เหมือนพลังของเวกนา คือ Hive Mind มันเป็นจิตร่วมครับที่ไม่มีความคิดเป็นของตัวเองทำให้พอมันมีจิตที่เป็นปัจเจกเข้าไปอยู่มันจึงไม่แปลกครับที่เราจะมีอำนาจเหนือกว่าภายในระบบจิตใจนั้น พูดถึงบทสัมภาษณ์ พี่น้องดัฟเฟอร์ยังบอกเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับช่วงที่วิลหายตัวไปด้วยนะครับ คือตั้งแต่ที่เวกนามีตัวตนขึ้นมาภายในซีรีส์นี้ มันก็มีแฟนบางส่วนที่เชื่อว่าเงาคนที่วิลเห็นตอนแรกสุดเลย มันไม่ใช่เดโมกอร์กอนครับแต่เป็นเวกนาทว่าตัวผู้กำกับเขาก็ออกมาปฏิเสธครับ ยืนยันว่าสิ่งที่วิลเจอคือเดโมกอร์กอนจริงๆ เพียงแต่ในตอนที่วิลเขาเข้าไปหลบภายในกระท่อม มันก็มีใครบางคนที่ปลดกลอนประตูครับทำให้เดโมกอร์กอนสามารถเข้าไปได้ ในครึ่งแรกนี้ตัวเรื่องก็ยังไม่ได้บอกนะครับว่าใคร เพียงแต่หลายคนเชื่อไปแล้วว่าอาจจะเป็นเอเลเว่นครับ คิดทฤษฎีขึ้นมาว่าตัวเธอคือเป้าหมายจริงๆของเดโมกอร์กอน จากที่เวกนามีความแค้นกับเอเลเว่นนะครับด้วยเหตุนั้นขณะที่เอเลเว่นหนี เอเลเว่นเธอจึงใช้วิลเป็นเหมือนกับตัวล่ออะไรแบบนั้นครับ เป็นทฤษฎีที่ค่อนข้าง dark พอสมควร แต่ผมอยากฉีกครับ ผมอยากไปไซไฟแบบจ๋าๆเลย ผมเลยเชื่อว่าคนที่ปลดกลอนประตูดังกล่าวเป็นวิลเองครับ แต่เป็นวิลจากอนาคต เผื่อใครไม่สังเกต Stranger Things เนี่ยมีการเล่นเรื่องวันเวลาบ่อยมากๆครับ ตั้งแต่วันที่วิลหายตัวไป เรื่องที่ Upside Down มันคือฮอกกินส์ในอดีต เรื่องนาฬิกาคำสาปของเวกนามีการย้ำในครึ่งแรกนี้อีกว่า วันที่วิลหายตัวไป มันจะต้องสำคัญมากๆ หรือฉากที่ครูวิทย์บอกกับเรา ว่าเราสามารถใช้ wormhole เพื่อย้อนเวลาได้ จนถึงเรื่องฮาๆอย่างตอนที่โรบินเธอหลอกจอยส์ครับ เรื่อง Flux Capacitor ที่อิงมาจาก Back to the Future นะครับ ยันรูปร่างของสิ่งที่อยู่ใจกลาง Hive Mind ครับ เป็นภาพที่วิววาด ที่มันไปเหมือนกับรูหนอน ยังไม่พอ หนังสือ A Wrinkle in Time ครับ ที่ตัวละครภายในนั้นเนี่ยใช้ Tesseract ในการย้อนเวลา ซึ่งภายใน Stranger Things เราก็เห็น Tesseract แล้ว ในตอนที่เฮนรี่จ้องจะจัดการเดเร็กนะครับ ผมเลยคิดว่ามันเป็นไปได้ที่ Stranger Things อาจจะไปไกลถึงขั้นย้อนเวลาเลย อารมณ์ถ้าวิลไม่ถูกจับ เขาก็ไม่มีพลังมากพอที่จะช่วยเอเลเว่นในการจัดการกับเวกนาได้ แต่ก็เป็นแค่ทฤษฎีเท่านั้นนะครับ ต้องรอดูกันต่อไป คำถามต่อมาคือเป้าหมายของเวกนาแท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ครับ ตลอดมานะครับเราเชื่อว่าแผนการของเวกนาเนี่ยมันคือการทำลายกำแพงกั้นระหว่างโลกความจริงและ The Upside Down เพื่อเหมือนเป็นการทำลายโลกมนุษย์ทิ้งครับทว่าจากครึ่งแรกภายในซีซั่นนี้ มันก็บอกเราว่าเป้าหมายของเขาอาจมีมากกว่านั้น ซึ่งเชื่อได้ว่าเป้าหมายแท้จริงของเวกนามันอาจจะเป็นการสร้างโลกในอุดมคติขึ้นมาเลยก็ได้ครับ เป็นยูโทเปีย โดยการจับเด็กๆที่หลงใหลในโลกจินตนาการ หรือเป็นพวกแปลกแยกครับที่ต้องการหนีจากโลกความจริงทั้งหมด 12 คน เพื่อสร้างโลกแห่งจิตใจที่สมบูรณ์แบบขึ้นมา วิลก็ D&D เดเร็กก็จะเป็นเกมที่เขาเล่นครับ Ghost and Goblin Holly ก็ A Wrinkle in Time ถ้าคิดลึกไปมากกว่านี้ 12 คน มันก็จะเท่ากับจำนวนสาวกของพระเยซูนะครับ ไม่แน่เฮนรี่เวกนาเขาก็อาจจะเห็นตัวเองเป็นพระเจ้าก็ได้ ซึ่งหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ผมเชื่อว่า การสร้างโลกในอุดมคติมันเป็นเป้าหมายของเวกนามากๆ มันก็มาจากหนังสือ A Wrinkle in Time เช่นเดียวกันนะครับ ภายในซีซั่นนี้เราเห็นได้ชัดมากๆเลย ว่า A Wrinkle in Time มันเป็นโครงเรื่องหลักที่สองพี่น้องดัฟเฟอร์เนี่ยนำมาใช้ ตั้งแต่คุณวสิทธิ์เทสเซแรกรวมถึงสถานที่ที่พวกฮอลลี่กับแม็กซ์อยู่ครับ แม้เราจะทราบอยู่แล้วว่าสถานที่ทั้งสองอยู่ณตอนนี้ มันเป็นโลกแห่งจิตใจที่เวกนาสร้างมันขึ้นมาจากความทรงจำของเฮนรี่ครับทว่าฮอลลี่เธอก็บอกเรื่องที่น่าสนใจครับจากที่เธอเทียบสถานที่แห่งนี้ว่ามันเหมือนกับคามาซอต คามาซอตภายใน A Wrinkle in Time มันเหมือนเป็นดวงดาวแห่งความมืดครับที่จากเบื้องหน้าเราจะเห็นว่าทุกคนที่นั่นอยู่กันอย่างสงบสุขเป็นยูโทเปียทว่าความจริงแล้วเบื้องหลังความสงบสุขนี้มันคือการที่คนเหล่านั้นถูกควบคุมโดย Cosmic Being จากความมืดครับที่เรียกกันว่า It ไม่ใช่ตัวตลกนะครับแต่เป็นเหมือนกับสิ่งมีชีวิตที่คล้ายกับสมองขนาดใหญ่ซึ่งถ้าหากเราอิงจาก A Wrinkle in Time จริงๆมันก็ยังเป็นไปได้อีกว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังแผนการทั้งหมดนี้มันไม่ใช่เวกนาครับแต่เป็น Mind Flayer ต่างหากถ้าเรามองว่า Mind Flayer เนี่ยคือเจ้าสมองส่วนเวกนาที่เราเห็นเหมือนเป็นแค่ภาชนะครับเป็นหุ่นเชิดภายใน A Wrinkle in Time ก็มีเช่นกันชื่อ Man with the Red Eyes ยิ่งเมื่อเรารวมเรื่องนี้เข้ากับบทสัมภาษณ์ของโนอาครับนักแสดงที่รับบทวิลที่เขาบอกว่าเวกนาคือตัวละครที่ถูกเข้าใจผิดมันก็ยิ่งเป็นไปได้ครับว่าแท้จริงแล้วเวกนาหรือเฮนรี่เขาไม่ใช่ตัวร้ายแบบที่เรานึกว่าเขาเป็นลองย้อนกลับไปดูตอนที่เฮนรี่แสดงความหวาดกลัวอย่างสุดขีดเมื่อเขาอยู่ต่อหน้าถ้ำที่แม็กซ์เข้าไปซ่อนถ้ำแห่งนั้นภายในละครเวทีมันคือสถานที่ที่ได้พาเฮนรี่ไปยัง Dimension X ครับแต่ไม่ใช่เพราะว่าตัวถ้ำนั้นมันมีพลังวิเศษแต่อย่างใดนะครับแต่มันเป็นเพราะตัวเฮนรี่เนี่ยได้ไปเจอกับอุปกรณ์จากการทดลองของดร.เบรนเนอร์ครับ คร่าวๆภายในละครเวที The First Shadow คือมันมีเรือลำหนึ่งของกองทัพสหรัฐครับชื่อ USS Eldridge เป็นเรือที่ในโลกความจริงมีทฤษฎีสมคบคิดลายล้อมมันคิดว่ามันมีความสามารถในการล่องหนหรือไม่ก็ข้ามมิติวาร์ปได้ใน Stranger Things ก็เอาเรื่องนี้มาเล่นครับบอกว่าเรือดังกล่าวมันได้ข้ามไปยัง Dimension X ด้วยความบังเอิญก่อนที่จะกลับออกมาลูกเรือเสียชีวิตไปเกือบหมดครับมีแค่คนเดียวที่รอดกลับมาได้ซึ่งนั่นก็คือพ่อของดร.เบรนเนอร์ที่เขาได้กลับออกมาพร้อมกับกรุ๊ปเลือดพิเศษทำให้นับตั้งแต่นั้นครับเบรนเนอร์เนี่ยจึงอุทิศตัวเองพยายามสร้างสิ่งที่เกิดขึ้นกับ USS Eldridge ขึ้นมาอีกครั้งเป็นการทดลองเปิดประตูมิตินั่นแหละครับโดยการทดลองนี้มันเกิดขึ้นในเนวาดาครับเป็นสถานที่เดียวกับที่เฮนรี่อยู่ก่อนจะย้ายมายังฮอว์กินส์ทว่าระหว่างที่การทดลองนี้มันดำเนินขึ้นมันก็มีการเปิดเผยครับมีหนอนบ่อนไส้ในโครงการนี้เป็นสายลับของพวกโซเวียตแฝงตัวเข้ามาที่สายลับคนนั้นได้ขโมยอุปกรณ์สำคัญบางอย่างไปครับและนำมันไปซ่อนที่ถ้ำแห่งหนึ่งใช่ครับถ้ำเดียวกับที่แม็กซ์หนีเข้าไปซ่อนเป็นถ้ำที่เฮนรี่หวาดกลัวที่จะเข้าไปเรื่องบอกว่าเฮนรี่เนี่ยเขาได้ไปเจอกับอุปกรณ์นั้นด้วยความบังเอิญครับและมันก็ได้ส่งเขาไปยัง Dimension X ทำให้เชื่อได้ว่านับตั้งแต่ตอนนั้นเฮนรี่เขาได้ถูก Mind Flayer ควบคุมครับหรือไม่ก็สิงเข้าไปภายในจิตของเขา เปลี่ยนตัวเฮนรี่ให้กลายเป็นโรคจิตแต่ไม่เชิงว่าเปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือแต่เป็นการค่อยๆเปลี่ยนครับค่อยๆมีอิทธิพลขึ้นมาภายในจิตใจของเขา โดยหลังจากที่เฮนรี่กลับออกมาจาก Dimension X ดร.เบรนเนอร์เขาก็ได้ทราบเรื่องนี้นะครับทำให้ตัวเฮนรี่ถูกจับไปทดลองแบบเดียวกับเอเลเว่นเบรนเนอร์เนี่ยได้พยายามให้เฮนรี่สังหารมนุษย์ด้วยนะครับทว่าในตอนแรกเฮนรี่ก็ทำไม่ได้เพราะเหมือนเฮนรี่เขาเชื่อมั่นในใครบางคนมากๆซึ่งคนคนนั้นก็เป็นผู้หญิงชื่อแพตตี้เป็นคนที่เฮนรี่ชอบและเธอก็รู้เรื่องพลังของเฮนรี่ด้วยเธอยังบอกกับเขาด้วยครับว่าเฮนรี่เนี่ยควรใช้พลังของเขาในการทำเรื่องดีๆแน่นอนเมื่อดร.เบรนเนอร์ทราบเรื่องนี้เขาเลยอยากจะตามสังหารแพตตี้ครับเพื่อให้เฮนรี่สามารถเข้าถึงพลังแท้จริงของตนเองได้แต่ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงแล้วอะไรล่ะที่เป็นสิ่งที่ทำให้เฮนรี่ตัดสินใจสังหารครอบครัวตัวเองละครเวทีบอกว่าในตอนที่ตัวเฮนรี่เขากลับมาจากห้องทดลองแล้วตัวเขาก็สัมผัสได้ครับว่าครอบครัวเนี่ยไม่ยินดีในการกลับมาของเขาเฮนรี่จึงลองอ่านความคิดของครอบครัวดูจนได้พบว่าพวกพ่อแม่อยากให้เฮนรี่อยู่ที่นั่นอยากให้เขาไปให้พ้นหน้า ซึ่งจากเรื่องนั้นครับตัวเฮนรี่เลยเหมือนตกอยู่ในการควบคุมของ Mind Flayer ทำให้เขาลงมือสังหารแม่และน้องสาวตัวเองไปแต่อันนี้มันก็อาจจะมีคนแย้งนะครับว่าเฮนรี่บอกเองไม่ใช่หรอว่าเขาทำอันนี้ผมคิดว่าเฮนรี่เชื่อว่าเขาทำครับแต่แท้จริงแล้วโดน Mind Flayer ควบคุมมากกว่ามันเลยค่อนข้างสรุปได้ประมาณว่าสาเหตุที่เฮนรี่กลัวถ้ำนั้นมันเป็นเพราะถ้ำดังกล่าวเป็นสถานที่ที่ตัวเฮนรี่ได้สูญเสียตัวตนจริงๆของตัวเองให้ Mind Flayer ไปหนึ่งในทฤษฎีที่ผมไปเจอและคิดว่ามันน่าสนใจมากๆคือเรื่องที่ตัวเฮนรี่เนี่ยเขาเองก็เป็นหนึ่งในนักโทษที่โดนขังภายในคามาซอสแห่งนี้เช่นเดียวกับพวกแม็กซ์และฮอลลี่ครับ พักจากเรื่อง Upside Down และตัวเฮนรี่หนึ่งตัวละครที่ผมไม่คิดว่าจะได้เห็นแต่กลับโผล่มาคือการปรากฏตัวของกาลีครับบอกตามตรงผมเชื่ออย่างสนิทใจว่าเอ็ดหรือกาลีจะเป็นตัวละครแบบไปแล้วไปลับไม่กลับมาแต่ทว่าการที่เธอกลับมาในซีซั่นนี้โดนดร.เคจับมาทดลองมันก็ทำให้เราเห็นถึงความเป็นไปได้ครับว่าพลังจิตของเธอเนี่ยอาจมีประโยชน์หรือเป็นส่วนหนึ่งของแผนการที่พวกกองทัพตั้งใจจะทำเพิ่ลืมกันไปแล้วพลังจิตของเอ็ดมันคือการสร้างภาพหลอนหลอกสัมผัสของเหยื่อนะครับมันเลยเป็นไปได้ว่าดร.เคอาจอยากใช้พลังนี้กับเอเลเว่นครับเพื่อให้พลังจิตของเธอเนี่ยมันพุ่งสู่จุดสูงสุดสำหรับเป้าหมายที่พวกทหารต้องการจะทำอันนี้ผมไม่ทราบว่าตัวเรื่องบอกเป้าหมายนั้นไปหรือยังนะครับถ้าบอกแล้วผมก็คงจะจับใจความไม่ได้แต่ค่อนข้างให้น้ำหนักไปที่ยังไม่ได้บอกแต่ทางนี้ทางนั้นที่เอ็ดถูกจับมามันก็อาจจะเป็นเพราะดร.เคต้องการใช้เธอเป็นตัวตายตัวแทนกับเอเลเว่นก็ได้ครับจากที่ดร.เคเธอต้องการเอเลเว่นมากๆคงเป็นเพราะพลังจิตของเอ็ดอ่อนกว่าเอเลเว่นก็ได้ครับ และอีกหนึ่งคำถามที่น่าสนใจเกี่ยวกับครึ่งแรกภายใน Stranger Things Season 5 คือเบื้องหลังกำแพงเนื้อนี้มันคืออะไรกันแน่ครับเราทราบว่าตัวกำแพงดังกล่าวมันเป็นสิ่งที่ล้อมรอบ The Upside Down อยู่ครับและเบื้องหลังมันก็เป็นที่ที่ฮอลลี่พร้อมกับเด็กคนอื่นๆถูกพาตัวไป และเราก็จะได้ทราบจากดัสตินว่าใจกลางของกำแพงนี้มันคือห้องแลบฮอว์กินส์เป็นที่ที่ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้น ซึ่งจากคำคำนี้มันเลยค่อนข้างเดาได้ว่ากำแพงดังกล่าว มันคือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาหลังจากที่เอเลเว่นสัมผัสกับเดโมกอร์กอนครับ เป็นช่วงที่มิติที่ถูกเรียกกันว่า The Upside Down ถูกสร้างขึ้น ถ้าหากเราอนุมานจากทฤษฎีนี้ว่า The Upside Down มันไม่เคยมีอยู่ จนกระทั่งเกิด Contact Experiment มันก็หมายความว่ากำแพงในที่เราเห็น มันคือขอบเขตทั้งหมดของมิติ The Upside Down ครับ แต่ด้านนอกกำแพงนั้น มันคือด้านนอก The Upside Down แต่มันคืออะไร นี่สิสำคัญ ส่วนตัวผมแทงว่ามันน่าจะเป็น Dimension X ครับ ที่เป็นพื้นที่ดั้งเดิมของมิติอีกฟากหนึ่ง นอกจากนี้ครับ สุดท้ายแล้ว หนึ่งในทฤษฎีที่เป็นที่พูดถึงกันมากๆณขณะนี้ มันเป็นทฤษฎีที่คิดว่าเฮนรี่เป็นพ่อแท้ๆของวิลครับ ทฤษฎีนี้มันมาจากการปรากฏตัวของจอยส์สมัยวัยรุ่น ภายในความทรงจำของเฮนรี่ครับ และทั้งคู่ก็เหมือนอยู่ชมรมการแสดงเหมือนกันด้วย มันเลยอาจเป็นไปได้ว่าทั้งสองอาจมีสัมพันธ์บางอย่างกัน แต่ทางนี้ถ้าเราคิดเรื่องเวลาแล้ว มันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ครับ แม้ทางผู้สร้างจะไม่ได้ confirm อายุจริงๆของเฮนรี่ครับ แต่ภายในความทรงจำที่แม็กซ์เห็น ถ้านับกันจริงๆ อายุของเขาจะอยู่ตั้งแต่ 9-14 ปีครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณเอาข้อมูลจากแหล่งไหน แต่ใดๆก็ตาม ไม่ว่าคุณจะเลือกแหล่งไหนครับ 9-14 ปี ผมว่ามันก็ยังเป็นช่วงอายุที่น้อยเกินไปอยู่ดี เลยคิดว่าทฤษฎีนี้มีโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างน้อยครับ ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ผมสามารถย่อยออกมาได้จากข้อมูลหลากหลายแหล่งนะครับ คิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ได้ คิดว่าใครเป็นคนเปิดประตูกระท่อม สามารถแชร์ได้เช่นเดียวกัน ใครที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้ายังไม่กด sub ก็ฝากจิ้มเบาๆหนึ่งที พร้อมกับกดกระดิ่งข้างๆด้วย ในวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดี ครับ
There is no life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly wish to be.